สวัสดีครับ พบกับผมสตีฟ ฐิติวัสส์ ทองอ่อนนะครับผมในคลิปนี้นะครับก็จะมา แนะนำการเล่นพิณนะครับ ลายลำเพลินนะครับทางอาจารย์บุญมาเขาวงนะครับคีย์ G minor นะครับผม คลิปสอนตัวนี้นะครับผมก็เป็นเป็นลายที่ผมเคยทำไว้ตั้งแต่ เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับผมนำมา เรียบเรียงใหม่นะครับโดยตัด บางท่อนที่มันยากออกไปนะครับสำหรับคนที่เคยเล่นตัวนี้มานะครับผมก็เผื่ออยากจะเล่นรูปแบบนี้ผมแค่ปรับเปลี่ยนเฉยๆนะครับผม อ่านะครับ ถ้าคนไหนที่ฟังผมอธิบายแล้วงงนะครับ <laughs> ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับผม อ่าก็ก็มาจากลายนี้นะครับที่มาที่ไปนะครับผมเดี๋ยวผมอ่าเอาลิงก์ ไว้ให้คลิกไปดูนะครับผมว่าอ่าแต่ก่อนลายนี้มันเล่นยังไงนะครับผมมันจบยังไงเป็นยังไงนะครับผม อ่านะครับทีนี้ เราก็อ่ะมาดูกันนะครับในวรรคที่ อ่าทีนี้พอมาเป็นลายนี้นะครับส่วนตัวอย่างนะครับก็จะเอาขึ้นให้นะครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอหรือว่าตรง อ่าตรงที่เป็น จุดตรงนี้นะครับผมอ่า เป็นตัว i นะครับผมเป็นวิดีโอแนะนำนะครับก็จะเป็นตัวอย่างนะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่หกสิบสี่วรรคนะครับผมอ่ามีทั้งหมดหกสิบสี่วรรคด้วยกันนะครับก็จะแบ่งเป็นสีสีไว้นะครับผม อ่านะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะไปเลยนะครับผมอันนี้จะตั้งสายอยู่ในคีย์ G minor นะครับผม อ่านะครับเดี๋ยวผมขอข้ามการตั้งสายไปเลยนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมบอกก่อนนะครับว่าโน้ตที่ผมเขียนนะครับก็ เราสามารถที่จะอ่าไม่เล่นตามโน้ตทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเราจะเพิ่มลูกเล่นหรือว่าอ่าแปลงอะไรต่างๆได้หมดนะครับเหมือนโน้ตที่ผมให้ไปนะครับจะเป็นอ่าเป็นเหมือนแผนที่ก็แล้วกันนะครับพอเรารู้เส้นทางแล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้แผนที่ก็ได้นะครับเราก็เล่นตามอารมณ์ของเรานะครับผม อ่าโอเคนะครับเราเริ่มมาเริ่มแกะวรรคแรกนะครับ วรรคแรกก็จะเป็นอ่ากองส่งขึ้นนะครับกองส่งขึ้นก็จะเป็นเราก็รับนะครับด้วยตัวลา อ่าลาต่ำนะครับแล้วก็ต่อไปวรรคที่สองนะครับ อ่าอันนี้ก็ลาลาลาที่ลาซอนฟานะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปวรรคที่สามครับ อ่ามีเลมีฟามีฟาลาฟามีเลเล อ่าต่อไปวรรคที่สี่ครับผม อ่า ลาลาลาเลทีลาฟา อ่าแล้วก็ต่อไปนะครับวรรคที่ห้า มีเลมีฟามีฟาลาฟามีเลมี อ่านะครับผม